สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ทุกคน วันนี้นะคะพบกับคุณครูขนมจีนนะคะ สอนในรายวิชาภาษาไทย วันนี้ครูก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับการอ่านนะคะ เกี่ยวกับการอ่าน ซึ่งนะคะจะเป็นการอ่านสะกดคำนะคะ ที่มีตัวสะกดในมาตราต่างๆนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดไปแล้วใช่ไหมคะ จากคลิปแรก ๆเลยนะคะ เด็กๆสามารถไปเปิดทบทวนดูได้นะ วันนี้นะคะ ครูก็จะมาทบทวนความรู้เดิมของพวกเรานะคะ แล้วก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการอ่านนะคะ สะกดคำที่มีตัวสะกดในมาตราต่างๆนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะเด็กๆ มาตราตัวสะกดจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดนะ 9 มาตรานะคะ แต่ว่าเราจะแบ่งมาตราตัวสะกดนะคะ ที่มีตัวสะกดเนี่ย จะมีทั้งหมด 8 มาตรานั่นเองนะคะ กับอีกหนึ่งแม่นะคะ ก็คือแม่กอกานะคะ ก็คือแม่กอกาเนี่ยคือคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ดูตัวอย่างเช่นคำว่าโบนะคะ จะมีเพียงแค่พยัญชนะแล้วก็สระเท่านั้นนะคะ อย่างเช่นคำว่าตานะคะ ก็จะมีเพียงแค่พยัญชนะแล้วก็สระนะคะ ดังนั้นถ้าเด็กๆเห็นคำนะคะ ที่มีเพียงแค่พยัญชนะแล้วก็สระเนี่ย จะจัดอยู่ในแม่กอกานะคะ ก็คือคำที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ อย่างเช่นคำว่าปลาทูนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะ ตัวสะกดก็คือพยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะ ของคำซึ่ง คำว่าปลาทูนะคะ ก็ไม่มีตัวสะกด ดังนั้นก็จะจัดอยู่ในแม่กอกานะคะ นี่เป็นการทบทวนความรู้เดิมนะคะ เด็กๆ เขาบอกว่า รู้หรือไม่นะคะ มีตัวสะกดในมาตราแม่กลนะคะ แม่กก แม่กบ แม่กดนะคะ จะมีสองลักษณะคือ ตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ และตัวสะกดไม่ตรงตามมาตรา ซึ่งเรื่องของตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ และตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราเนี่ย ครูได้อัดคลิปนะคะ ให้ความรู้ไปแล้วนะคะ เด็กๆไปเปิดย้อนดูได้เลยนะคะ เรามาทบทวนกันนะคะ ถ้ามาตราตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ ก็อย่างเช่นแม่กลนะคะ ที่สะกดด้วยนอหนูนะคะ เด็กๆ แม่กก แม่กบ แม่กดนะคะ จะเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ แต่ ตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ แต่ว่าเวลาเราอ่านแล้วมันออกเสียงตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสะกดเนี่ยเป็นเสียงของนอหนูนะคะ ก็จัดอยู่ใน แม่กนเหมือนกันนะคะ จัดอยู่ในแม่กนเหมือนกันก็อย่างเช่น ยอหญิง นอเนน รอเรือนะคะรอลิง แล้วก็รอจุฬานั่นเองนะคะ เวลาเราอ่านคำแล้วเราลองสะกดคำเนี่ย พยัญชนะตัวสุดท้ายนะคะ ที่เป็นตัวสะกดเนี่ยส่วนใหญ่จะออกเสียงเหมือนนอหนูเลยนะคะ เราก็จะจัดอยู่ในแม่กนนั่นเองนะคะ ทีนี้เด็กๆมาดูแม่กกนะคะ ก็จะมีขอไข่ คอควาย คอระฆังนะคะ ที่ ออกเสียงนะคะ เวลาเราสะกดคำก็จะออกเสียงตัวสะกดเป็น กอไก่นะคะ ก็จะจัดอยู่ในแม่กกนะคะ ทีนี้มาดูแม่กบนะ ก็จะมีปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภานะคะ ต่อมาแม่กดนะคะโอ้แม่กดนี่เยอะเลยนะคะ เด็กๆ ที่ออกเสียงนะ เวลาเราอ่านสะกดคำคำสุดท้าย จะลงท้ายด้วยตัวสะกดดอเด็กนะคะ ก็จะมี จอจาน ซอโซ่ ชอช้างนะคะ เยอะเลยเด็กๆดูเอานะ ดอชดา ตอประตัก ทอฐาน ทอนางบุญโท ทอผู้เฒ่า ตอเต่า ทอถุงนะคะ ทอธง ทอทหาร สอสาราสบฤษีสอเสือนะคะ เด็กๆ เห็นไหม เยอะเลยนะ ดอเด็กเนี่ยนะคะ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างคำกันนะ เด็กๆลองดูนะคะ อย่างเช่นคำแรกนะคะคำแรก พ่อซื้อลูกโลกมาใหม่นะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะว่าคำว่าโลกนะ คำว่าโลกกับคำว่าเลขเนี่ยนะคะ เวลาเรา อ่านสะกดคำนะคะ ตัวสะกดตัวสุดท้ายก็คือเสียงของกอไก่นั่นเองนะคะ เสียงของกอไก่นั่นเองนะคะรอโอกอโลก รอเอ กอ เลขได้เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าเวลาเราเขียนก็ต้องเป็นขอไข่นะคะ ทีนี้ มิวช่วยแม่ตากผ้านะคะ เด็กๆลองมาดูซินะคะว่าคำไหนนะคะที่ ลงท้ายด้วยตัวสะกดยอยักษ์เหมือนกันบ้างนะคะ ก็คือคำว่าช่วยนั่นเองนะคะ คำว่าช่วยที่มีตัวสะกด ตัวเดียวกับคำว่าอ้อยใช่ไหมคะ คำว่าช่วยนะคะ ทีนี้มาดูนะคะ แม่ใช้เข็มหยิบเสื้อให้แยมนะคะ เด็กๆลองดูซิคำที่เขาให้มาคือคำว่าตาม ดังนั้นตัวสะกดก็คือต้อง เป็นตัวสะกดมอม้านะคะ ลงท้ายด้วยมอม้าคำไหนคะ คำว่าแยมก็ได้ใช่ไหม คำว่าเข็มได้ไหม ก็ได้ใช่ไหมคะ เห็นไหมว่าลงท้ายด้วยมอม้าเนี่ยมีหลากหลายคำเลยนะคะ ทีนี้ พ่อขับรถพาแม่ไป ตลาดนะคะ เด็กๆสังเกตนะเขามีคำว่าอะไรเนี่ย คำว่าการ์ดใช่ไหมคะ คำว่าการ์ดนะคะ คำไหนนะคะที่ ออกเสียงตัวสะกดเหมือนกันบ้าง คำไหนคะ คำว่าตลาดนั่นเอง นะคะ เพราะว่าเวลาเรา ออกเสียงนะคะ เวลาเราออกเสียงนะคะ การ์ด เราก็จะลงท้ายด้วยตัวสะกดดอเด็กเหมือนกันนะคะ ใช่ไหม เวลาเราอ่านสะกดคำนะคะ ก็จะลงท้ายด้วยดอเด็ก ดังนั้น ก็จะเป็นคำว่าตลาดกับคำว่าการ์ดนะคะ ที่ เวลาเราเขียนสะกดคำจะใช้ตัวสะกดเดียวกันนะคะ มาดูคำว่าพานบ้างค่ะ พานนะคะ มีคำไหนที่ คำว่าพานเด็กๆลองอ่านออกเสียงสะกดคำสิคะพออานอพานก็ได้ใช่ไหม แสดงว่ามันต้องมีตัวสะกดนอหนูแน่นอนคำไหนคะที่ มีตัวสะกดนอหนูบ้างนะคะคำว่าเพื่อนก็ได้ใช่ไหมคะ คำว่าเล่นก็ได้นะคะ เห็นไหม ที่ลงท้ายด้วยนอหนูนะคะ ทีนี้คำว่าปีก คำว่าปีกนะคะ มีคำไหนที่ลงท้ายด้วยกอไก่บ้างคะเด็กๆ เมวิ่งทุกวันเพื่อให้สุขภาพดีคำว่าทุกนั่นเองนะคะ ที่ใช้ตัวสะกดเดียวกันนะ ทีนี้เรามาดูนะคะ มาตราตัวสะกดนะคะ ทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมด 8 มาตรานะคะ แต่ถ้าเรารวมกับแม่กอกาด้วยจะมีทั้งหมด 9 มาตรานะคะ แต่ที่มีตัวสะกดนะคะ เด็กๆจำนะ แต่มาตราที่มีตัวสะกดนะคะ ก็คือจะมี 8 มาตรา ก็คือจะมีแม่กง แม่กลม แม่เกย แม่โก แม่กก แม่กบ แม่กลนะคะ ส่วนแม่กอกานะคะ ก็จะเป็น มาตราตัวสะกดที่ ทำไมคะ ที่ไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ เด็กๆดูนะ ว่าแม่กกแม่กบแม่กลน่ะนะคะ จะมีตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราด้วยนะคะ เห็นไหม จะมีตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราด้วยนะคะ แล้วก็จะมีแม่กดอีกแม่หนึ่งนะคะ ที่ มีตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเนี่ยเยอะเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ ทีนี้มาดูใบงานนะคะ ใบงานคำชี้แจงก็คือนำตัวสะกด นะคะ มาตราตัวสะกดแม่กดนะ มาเติมให้ถูกต้องนะคะ นี่ ซึ่งพยัญชนะเหล่านี้นะ เวลาเรา อ่านสะกดคำเนี่ย มันจะออกเสียงเหมือนดอเด็กนะคะ อย่างเช่นคำว่าตำรวจนะคะ ก็รอ ก็คือ เวลาเราอ่านคำว่ารวดนะคะ ก็จะลงท้ายด้วยดอเด็ก ดังนั้น คำเหล่านี้พยัญชนะเหล่านี้ก็จะอยู่ในแม่กดนะคะ แต่เวลาเรามาเขียนเราต้องเขียนให้ถูกต้องนะ เราเลือกพยัญชนะในช่องว่างนะคะ มาเติมให้ถูกต้อง อย่างเช่นคำว่าปราสาทนะคะ ก็จะสะกดด้วย เวลาเรา เขียนเป็น คำอ่านนะคะ เราจะเขียนเป็นดอเด็ก แต่เวลาเราเขียนเป็นคำให้มันถูกต้องนะคะ เราต้องเลือกคำเหล่านี้มาเติมให้ถูกต้อง เด็กๆลองทำดูนะคะ หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ